สวัสดีครับ พบกับผมเป็นต่อ Smallwin Podcast เรามาถึง EP ที่ 13 กันแล้วนะครับ ใน EP ที่ 13 จะเป็น Lead the Way ที่ 11 นะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายของบทที่ 1 นะครับ ผู้นำต้องมองตัวเองอย่างเป็นกลาง ไซโต ทากาชิ อาจารย์มหาวิทยาลัยเมจิ และนักวิชาการศึกษา เขียนหนังสือเรื่องรู้จักแยกแยะ Pocket Book ส่งเสริมทักษะการใช้ชีวิต ซึ่งถ่ายทอดความรู้ในการ พิจารณาแยกแยะคนไว้อย่างหมดเปลือก เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมหยิบมาอ่านซ้ำอยู่บ่อยๆอาจารย์ไซโต้ ได้ให้เกณฑ์ในการสังเกตและตัดสินคนไว้หลายเกณฑ์ ซึ่ง ในหนังสือนั้นมีความรู้เชิงบวก กับการมองอย่างเป็นกลาง ความรู้สึกเชิงบวก ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆคือ ความรู้สึกเชื่อถือตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ส่วนการมองอย่างเป็นกลางคือ ทักษะในการมองตัวเอง จากสายตาคนนอกแล้วตัดสินสิ่งที่เห็นอย่างมีสติ อาจารย์ไซโต้วิเคราะห์คนโดยใช้2เกณฑ์นี้ และสรุปประเด็นสำคัญได้ดังนี้ ให้คุณเขียนแกนตั้งและแกนนอนบนกระดาษ แกนตั้งแทนความรู้สึกเชิงบวก ส่วนแกนนอนแทนระดับการมองอย่างเป็นกลาง ความรู้สึกเชิงบวก จะเพิ่มขึ้นไปตามแนวแกนตั้ง และการมองอย่างเป็นกลาง จะเพิ่มขึ้นไปทางขวาของแกนนอน คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าน ตามเข็มนาฬิกานะครับ เริ่มจากข้างบนสุดนะครับ จะเป็นความรู้สึกเชิงบวกครับ ประเภท ประสบความสำเร็จที่สุด มองอย่างเป็นกลางได้ มองอย่างเป็นกลางได้แต่มีความรู้สึกเชิงบวกต่ำ ข้างล่างสุดจะเป็นความรู้สึกเชิงบวกต่ำ มองอย่างเป็นกลางไม่ได้ และมีความรู้สึกเชิงบวกต่ำ ซ้ายมือจะเป็นมองอย่างไม่เป็นกลาง แล้วก็ประเภทค่าใหญ่ ไซโต้ทาคาชิ รู้จักแยกแยะ พ็อกเก็ตบุ๊กส่งเสริมทักษะ คนที่อยู่ในช่องซ้ายบนจัดอยู่ในประเภทมีความรู้สึกเชิงบวก แต่มีการมองอย่างเป็นกลางต่ำ หรือที่เรียกว่าประเภทค่าใหญ่ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นมองตัวเองอย่างไร คนที่อยู่ช่องขวาล่าง จัดอยู่ในประเภทมีการมองอย่างเป็นกลางสูง แต่มีความรู้สึกเชิงบวกต่ำ เรียกว่าเป็นคนขี้กลัว ที่ใส่ใจคนรอบข้าง มองตัวเองอย่างไร เวลาจะทำอะไร จึงมักจะมีข้อจำกัด ส่วนคนที่อยู่ช่องขวาบน จัดอยู่ในประเภทประสบความสำเร็จที่สุด กล่าวคือมีความมั่นใจในตัวเอง แถมยังตรวจสอบอยู่เสมอว่าคนอื่นมองตัวเองอย่างไร ผู้นำต้องอยู่ในช่องขวาบน เพราะการมีความรู้สึกเชิงบวก และมองตัวเองอย่างเป็นกลางในระดับสูง เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อมองตัวเองอย่างเป็นกลางจะพัฒนาตนเองได้ ผมเคยเป็นโค้ชผู้บริหารให้ผู้นำกว่า 100 คน จึงพูดจากประสบการณ์ได้ว่าในบรรดาลูกค้าของผม มีคนประเภทค่าใหญ่ซึ่งอยู่ในช่องซ้ายบนมากที่สุด พวกเขามีผลงานและความสามารถแต่มีการมองอย่างเป็นกลางในระดับไม่สูงนัก ผู้นำทั่วไป เข้าข่ายประเภทนี้เป็นส่วนใหญ่ เพราะพวกเขามีการมองอย่างเป็นกลางในระดับที่ไม่สูงนัก พวกเขา อาจสูญเสียมันไปกลางทาง เพราะคิดว่า ใคร จะว่าอะไรก็ช่าง ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้แหละ ผู้ที่ได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นผู้บริหาร ย่อมสั่งสมผลงานมาแล้วมากมาย เริ่มต้นจากเป็นหัวหน้าแผนก รองผู้จัดการฝ่าย ผู้จัดการฝ่าย และสุดท้ายเป็นกรรมการบริหาร ยิ่งมีผลงานมากเท่าไร ก็ยิ่งมีความเชื่อ belief ว่าฉันเป็นผู้นำ แค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็โน้มน้าวใจผู้อื่นได้แล้ว เมื่อความเชื่อเริ่มก่อตัวขึ้น คนคนนั้น จะมองตัวเองอย่างเป็นกลาง และลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ แต่พอมีผลงานมากขึ้นและความเชื่อมั่นคง การมองตัวเองอย่างเป็นกลางจะลดลงเข้าทำนอง ได้อย่างเสียอย่าง เกิดความ ยึดมั่นถือมั่นว่า ทำแบบนี้ดีแล้ว เพราะเป็นวิธีที่ถูกต้อง และการมองตัวเองอย่างเป็นกลาง ลดลงไปเรื่อยๆ ในความเป็นจริง หัวหน้าแผนกกับผู้จัดการฝ่าย จะแสดงความเป็นผู้นำไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นหัวหน้าแผนกจะต้องทำตัว ประหนึ่งเป็นญาติของลูกน้องแต่ละคน และช่วยกันทำงานให้เสร็จ แต่ถ้าเป็นผู้จัดการฝ่าย จะต้องมีตานก เพื่อมองภาพรวม จะให้ผู้จัดการฝ่ายเข้าไปมีส่วนร่วมกับ งานของแต่ละคน และ ชี้แนะ อย่างละเอียดคงไม่เหมาะสม ถ้าเป็น กรรมการ บริหาร จะต้องแสดงความเป็นผู้นำในมุมมองที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ความเชื่อนั้นเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ตัวเองเปลี่ยนไปแสดงบทบาทใหม่ จึงไม่สามารถปลดแอกตัวเองสู่ระดับที่สูงขึ้น ไม่ใช่ผู้นำทุกคนที่ติดกับดักนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนั้น หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของโค้ชผู้บริหารอย่างผมคือการฟื้นฟูทักษะการมองตัวเองจากสายตาคนนอก เพื่อตรวจสอบให้แก่ผู้นำทั้งชายหญิง ชารอน ดาลอส ปาร์คส์ นักวิจัยภาวะผู้นำได้เขียนหนังสือเรื่องห้องเรียนผู้นำของฮาร์วาร์ด สำนักพิมพ์ โคดันชะ แรนดอมเฮาส์ หล่อนพูดถึงโรนัลด์ ไฮเฟต ผู้สอนทฤษฎีภาวะผู้นำที่ศูนย์ศึกษาธุรกิจและรัฐบาลมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ศาสตราจารย์ไฮเฟตพูดกับลูกศิษย์ว่าลองจินตนาการว่าตัวเองอยู่ในฟลอร์เต้นรำ คุณกำลังเต้นรำอย่างเมามัน แต่จู่ๆก็รู้สึกสับสน มีสถานที่ที่ยังไม่เคยลองเต้นอยู่มากมาย คุณลองไปขึ้นเวทีและเริ่มมองจากมุมด้านบน เห็นสิ่งที่มองจากฟลอร์เต้นรำไม่เห็น เพราะว่าคุณมองเห็นรูปแบบการเข้าสังคมที่ตัวเองก็มีส่วนร่วมได้กว้างขึ้น การเปิดวิสัยทัศน์ใหม่ช่วยเพิ่มทางเลือกให้คุณ ศาสตราจารย์ไฮเฟตต้องการจะบอกว่า ลองทิ้งความเป็นตัวเองและแก้ไขข้อบกพร่องเท่าที่จำเป็น เพื่อเพิ่มทางเลือกให้ตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้นำคือ การพัฒนาทักษะการมองตัวเองอย่างเป็นกลาง ผู้ที่อยากเป็นผู้นำและผู้ที่ต้องการรักษาตำแหน่งผู้นำไว้นานๆ ต้องมีทักษะการมองตัวเองจากมุมมองของผู้อื่น และลงมือทำสิ่งที่ควรเปลี่ยนแปลง พูดอีกอย่างคือผู้นำต้องมีความชัดเจนว่า อยากจะมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างอย่างไร จากนั้นดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องของทั้งสองสิ่ง 3 วิธีเพิ่มทักษะการมองตัวเองอย่างเป็นกลาง ผู้นำจะมองตัวเองจากมุมมองของคนอื่นได้อย่างไร และอะไรเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการมองตัวเองอย่างเป็นกลาง คำตอบอยู่ที่ 3 วิธีต่อไปนี้ครับ 1. รับฟังความคิดเห็น 2. ลองมองตัวเองในมุมมองของคนอื่น 3. ลองเขียนข้อความแนะนำตัวเองให้คนอื่นอ่าน 1. รับฟังความคิดเห็น วิธีที่เหมาะสมที่สุดคือการรับฟังความคิดเห็นอยู่เสมอ ถามคนรอบข้างบ่อยๆ ว่าพวกเขามองคุณเป็นคนอย่างไร ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ จะเพิ่มทักษะการมองตัวเองอย่างเป็นกลางได้ไม่น้อย ผมเคยมอบหมายให้ท่านประธานของบริษัทผู้ผลิตรายหนึ่ง ไปถามพนักงาน 50 คนว่าคิดอย่างไรกับเขา ภายในเวลา 1 สัปดาห์ ผมมอบหมายการบ้านนี้ให้เพื่อตอบสนองความต้องการของท่านประธาน ที่อยากจะเป็นผู้นำที่มีพัฒนาการดีขึ้น แต่ว่าเขาแสดงท่าทีต่อต้านอย่างหนัก และไม่ยอมทำการบ้านโดยอ้างเหตุผลว่า จะให้ผู้บริหารระดับสูงอย่างฉันเนี่ย ไปไล่ถามพนักงานว่าคิดอย่างไรกับฉันน่ะเหรอ เดี๋ยวฉันก็เสื่อมอำนาจปกครองและถูกมองว่าเหยาะแหยะกันพอดี แต่ผมเกลี้ยกล่อมแกมบังคับเขาว่าฟังนะครับ นี่คือวิธีสำคัญในการสร้างพัฒนาการให้ผู้นำครับ ท่านประธานตัดสินใจทำและรักษาคำพูด ไปถามความคิดเห็นของพนักงาน 50 คน ภายในเวลา 1 สัปดาห์ และได้รับความคิดเห็นต่างๆจากพนักงานเช่น เวลาท่านประธานอยู่บริษัท บรรยากาศจะตึงเครียดทันที เวลาขึ้นลิฟต์พร้อมกับท่านประธาน แทบจะหยุดหายใจ ถ้าเลือกได้ ไม่อยากยืนปัสสาวะข้างๆท่านประธาน ท่านประธานน่ากลัว 1 สัปดาห์ผ่านไป ท่านประธานมาบอกผมว่า คุณซูซูกิ ที่ผ่านมาผมคิดไปเองมาตลอดว่า ทำแบบนี้แล้วพนักงานจะยอมรับผม แต่ว่าเวลา 1 สัปดาห์นี้ทำให้ผมเลิกคิดไปเองได้สำเร็จ และเข้าใจแล้วว่าตัวเองจะต้องทำอะไร ท่านประธานฟื้นฟูทักษะการมองตัวเองอย่างเป็นกลางได้ด้วยการถามความคิดเห็นคนรอบข้าง 2. ลองมองตัวเองในมุมมองของคนอื่น ลองไปนั่งเก้าอี้ของลูกน้อง แล้วมองมาที่เก้าอี้ของคุณ จากนั้นจินตนาการว่าจากตำแหน่งนั้นคุณจะมองเห็นตัวเองอย่างไร เวลาเข้าประชุม ลองย้ายจากเก้าอี้ที่นั่งประจำไปนั่งเก้าอี้ของลูกน้อง แล้วมองไปรอบๆห้อง หรือลองนั่งเก้าอี้ของเจ้านาย แล้วมองมาที่เก้าอี้ของคุณ วิธีนี้ง่ายมากๆ แต่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้คุณได้ แล้วคุณย้ายที่นั่งเพื่อจะได้มองตัวเองไปเรื่อยๆ จะเสริมสร้างทักษะการมองตัวเองอย่างเป็นกลางได้ 3. ลองเขียนข้อความแนะนำตัวเองให้คนอื่นอ่าน ลองตอบคำถามต่อไปนี้ด้วยการเขียน จะเขียนเป็นข้อๆก็ได้ครับ ตัวเองมีค่านิยมอย่างไร ตัวเองมีนิสัยอย่างไร ทำไมบางครั้งถึงไม่รับฟังลูกน้อง เวลาลูกน้องปะทะคารมกัน จะแนะนำให้แก้ไขปัญหาอย่างไร เวลาลูกน้องทำงานผิดพลาดหลายครั้ง จะรับมืออย่างไร เวลามีคนแสดงความไม่เห็นด้วยในที่ประชุม จะรับมืออย่างไร ลองมองตัวเองจากมุมมองของคนอื่น แล้วเขียนบรรยายว่าตัวเองเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะในสถานการณ์จำลอง ให้เขียนบรรยายว่าตัวเองจะแสดงท่าทีในฐานะผู้นำอย่างไร การเขียนบรรยายจะช่วยให้คุณเห็นสิ่งที่อยู่นอกจิตสำนึก และมองตัวเองจากมุมมองของคนอื่นได้ การสร้างภาวะผู้นำไม่มีสูตรตายตัว ผู้นำจะต้องพัฒนาตัวเองตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา ผู้นำมีหน้าที่ตรวจสอบให้รู้แน่ว่า วิธีแสดงภาวะผู้นำในตอนนั้นถูกต้องแล้วหรือยัง เมื่อคุณอ่านหัวข้อนี้จบแล้ว ให้ลองถามคนที่กล้าพูดกับคุณอย่างตรงไปตรงมาที่สุดว่า ปกติแล้วมองผู้นำอย่างฉันว่าเป็นคนอย่างไร สรุปประเด็นสำคัญ 1. ผู้นำต้องเพิ่มทักษะการมองตัวเองอย่างเป็นกลาง 2. 3 วิธีเพิ่มทักษะการมองตัวเองอย่างเป็นกลางมีดังนี้ 1. รับฟังความคิดเห็น 2. ลองมองตัวเองในมุมมองของคนอื่น 3. ลองเขียนข้อความแนะนำตัวเองให้คนอื่นอ่าน จบบทที่ 1